ดูดแล้วเราลำได้นะครับ เนี่ยเราดูดก่อนได้นะ เห็นไหม ulti เราเริ่มแรงแล้ว นี่ไง ยิง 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 เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้าครับ เข้าจังหวะนี้ครับ
体が重い。
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends แบงแบงแคนยูสมายไรดิซัมรองกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ ตัว meta ตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคอร์สนะครับ ซึ่งแบบ ก็ก็ยังติด meta อยู่อะ จากเมื่อก่อนจนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ใน meta อยู่นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ ซึ่งโดนโดน nerf ไปหลายครั้งมาก แต่ว่า ก็ยังพอเล่นได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันครับว่าแบบตัวเนี้ยมี passive มี skill มี combo ยังไงนะครับผม ไปกัน โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องมารู้จัก passive ของคอร์สกันก่อนนะครับ passive ของคอร์สก็คือเนี่ยคอร์สมันจะมีเด็กเตอร์นะครับ ก็คือไอตัวลิงลิงที่อยู่บนข้างหลังคอร์สนี่แหละครับ เออ ซึ่ง passive ของคอร์สก็คือเด็กเตอร์มันจะช่วยคอร์สยิงนะครับ สร้างความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากคอร์สนะ อืม ก็คือตีแรงจากพลังของคอร์ส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันรับเอฟเฟกต์พวกแบบ พวกเอฟเฟกต์โจมตีปกติอ่ะ อืม อย่างคิหรือว่าอย่าง ตีตัดเลือดอะไรเงี้ย เออ มันมันจะรับเอฟเฟกต์การโจมตีปกติของคอร์สมาด้วยนะครับผมสำหรับเด็กเตอร์นะ โอเค ต่อมาเป็น skill หนึ่งของคอร์สครับ skill หนึ่งของคอร์สจะเป็นการเนี่ย ดูดดูดความเร็วเคลื่อนที่ของอีกฝั่ง แล้วก็ดูดความเร็วโจมตีของอีกฝั่ง แล้วเอามาเพิ่มให้เรานะครับผม ซึ่งมันจะมี stack อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็คือตอนนี้เรา วิ่งวิ่งช้าแบบนี้ใช่ไหม แล้วความเร็วโจมตีเนี่ย speed โจมตีเราอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับเพื่อนๆ ซึ่งคอร์ส skill แรกสามารถดูดความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือสามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อ stack สิบนะ หนึ่ง stack จะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้า สิบ stack ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เราจะหา stack ได้ยังไงก็คือเราสามารถใช้ skill หนึ่งโดนฮีโร่ครับฮีโร่ตัวหนึ่งจะเพิ่มสอง stack นะครับ ถ้าเป็น creep จะเพิ่มหนึ่ง stack นะ เอ้ยถ้าถ้าเป็น creep เนี่ยแบบพวก creep ป่าอะไรเงี้ยจะเพิ่มสอง stack แต่ถ้าเป็น creep lane อะ minion อะเออเขาเรียกว่า minion นะครับ creep lane ถ้าเป็น minion lane อะจะเพิ่มหนึ่ง stack นะครับผม ซึ่งถ้ามันครบสิบ stack แล้วมันจะเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
貸し借りなしだ。
โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ปกตินะครับ ปกติ speed โจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ แล้วก็ speed เคลื่อนไหวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แต่เมื่อเรา stack สิบ นะครับ เนี่ย
最近腕が落ちたんじゃない？
stack สิบปุ๊บ speed โจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ speed เคลื่อนไหวอยู่ที่ สามห้าห้า นะครับผม ก็นั่นแหละครับ มันมันจะเพิ่มอ่ะ อืม ตอนนี้ speed โจมตีเราเป็น หนึ่งจุดหกสี่ แล้วไง ตอนแรก หนึ่งจุดสองสี่ ใช่ไหมอืม ก็คือ มันมันจะเพิ่มแต่ว่ามันมันมีการหมดเวลานะครับ stack เนี่ยก็คือเราใช้ skill หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ มันจะมี cooldown อยู่ข้างล่าง ถ้า cooldown หมดก็คือ stack เราหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill สองแล้วค่อยไปต่อที่ combo กันครับ skill สองของคอสก็คือจะวางเด็กเตอร์ครับ วางเด็กเตอร์ไว้ แล้วเด็กเตอร์เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม วางไอ้เจ้าร่างร่างโคลนลิงเนี่ยเออ แล้วไอ้ร่างปลอมเนี่ยมันสามารถยิงอีกฝั่งได้ด้วยนะ แล้วก็แบบ ยิงติดเอฟเฟกต์ของแบบพวกดาบพวกไอเทมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ สำหรับไอตัวเด็กเตอร์เนี่ย แล้วอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเราสามารถสลับที่กับ skill สองของเราได้ครับ ซึ่งเราวางปุ๊บแล้วสลับเห็นไหมเราจะสลับที่ไอตัวนั้นมันก็สลับกับเราอย่างเงี้ย แล้วเราสามารถ สามารถว่าอะไร <laughs> สามารถกลับสลับกลับมาคืนได้สองครั้งนะครับผม ซึ่งปกติเขาก็จะสลับแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับ แต่ถ้าเราแบบวางปุ๊บแล้วเราสลับเลย เราสามารถสลับได้สองครั้งนะครับ เนี่ย เห็นไหม แต่ถ้าแบบเราวางแล้วเรายังไม่ได้ขยับอะแบบเราเอาไปเช็คป่าเช็คอะไรเงี้ย เราก็ได้ประมาณหนึ่งครั้งนะครับ แต่ปกติก็ได้หนึ่งถึงสองครั้งนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill สองของคอสนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น ulti ครับ ulti จะเป็นการกราดยิงแบบยิงแบบวงกลมแบบนี้นะครับผม เนี่ย เป็นการยิงแบบวงกลมแบบนี้นะ ซึ่ง ulti เนี่ยจะได้รับจากผลผลของเอฟเฟกต์ โจมตีปกตินะครับ ก็คือสามารถติดคริหรือว่าแบบสามารถ ได้รับเอฟเฟกต์จากดาบพวกไอเทมอะไรเงี้ย แบบไอเทมตีแล้วลดเลือดอะไรเงี้ย อืม ก็คือมันจะได้รับเอฟเฟกต์พวกนั้นด้วยนะครับสำหรับ ulti ของคอสมันดีตรงนี้ก็คือ ถ้าเราออกไอเทมเป็นเนี่ยดาบล่าปีศาจแล้วก็กระบองศักดิ์สิทธิ์มาสามารถ stack ทับซ้อนกันแล้วสามารถทำให้คอสแบบ ulti แรงนะครับผม แล้วก็ความแรงของ ulti ของคอสจะขึ้นอยู่กับ stack ของเราด้วยนะครับ อืม ถ้าแบบเรา stack สิบใช่ไหมเนี่ย คอสมันก็จะ ulti แรงขึ้นนะครับผม คือมันมันขึ้นอยู่กับความเร็วโจมตีของเรานะครับ ยิ่งเราตีเร็วเท่าไหร่ ulti เรายิ่งแรงนะครับผม เพราะว่า ulti มันจะยิงแล้วแบบ มันมันถ้าแบบเราตีเร็วใช่ไหมมันก็แบบยิงเยอะกว่าเดิมอะเออ จากปกติเราตีช้ามันก็ยิงแค่นิดเดียว แต่ถ้าเราตีเร็วมันก็ยิงเยอะนะครับผม อืม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ulti ของคอสนะครับ แล้วก็มันสามารถสร้างความเสียหายให้ minion สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ulti เคลียร์ creep ได้นะครับผม ต่อมาวิธี combo ของคอสครับ คอสก็คือ combo เดียวเลยก็คือดูด stack ก่อนค่อยไป fight ครับ เนี่ยสมมติจูโร่งอยู่ตรงกลางใช่ไหม แล้วเราฟาร์มอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย เราต้องเก็บ stack เราให้ได้เยอะๆก่อนครับ เนี่ย stack สี่ แล้วเราก็วาง skill สองวิ่งไป แล้วเราก็ ulti ระหว่าง ulti เรากด skill หนึ่งเพื่อดูด stack ได้นะครับผม เนี่ย
ちゃんと見張っててくれ。
เห็นไหม ตอน ulti เรากด skill หนึ่งดูด stack ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ ulti แล้วกด skill หนึ่งไม่ได้นะ โอเค แล้วการยืนเลนหรือการฟาร์มอะไรเนี้ย ถ้าเอาคอสเลนเลนทองอะไรเงี้ย เราต้องออกรองเท้า mana ครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเปลือง mana นะครับสำหรับคอสนะ วิธีการฟาร์มเราก็เนี่ย ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็เก็บไว้ดูด stack นะฮะ เนี่ยสมมุติเราตีจนนี้จะตายแล้วใช่ไหม เราตีจะตายแล้ว เราอย่าเพิ่งฆ่าครับ เก็บไว้ดูด stack แต่อันนี้ไปดูดตัวนู้นเฉย <laughs> เก็บไว้ดูด stack นะครับผม เนี่ยดูด stack แล้วเราค่อยฆ่า แล้วเราก็ค่อยออกไป แล้วก็ ulti แบบนี้นะครับ แล้วก็ skill หนึ่ง แล้วเราก็ warp กลับมาได้แบบนี้นะครับผม ก็คือวาง skill สอง แล้วก็ ulti แล้วก็ warp กลับมาที่เดิมนะครับสำหรับ combo คอร์สก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ หลักๆคือเลี้ยง stack นะครับ เนี่ย เลี้ยง stack ให้ข้างล่างเนี่ยให้มันอยู่ตลอดนะครับ เนี่ยพอมันจะหมดปุ๊บ skill หนึ่งรีใหม่เราก็กดดูดใหม่ไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมว่าแบบไอเทมประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆไอเทมของคอร์สผมก็จะเล่นคอร์สป่านะครับ คอร์สฟาร์มนะครับ ซึ่งผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วก็ดาบล่าปีศาจ แล้วก็กระบองศักดิ์สิทธิ์ คือสองชิ้นนี้มันคู่กันกับคอร์สอยู่แล้วนะครับ แล้วต่อมาเป็นวายุพิภพนะครับ อันนี้ไว้แบบตอนเรา ulti ใช่ไหม แล้วแบบอีกฝั่งมันมีตัวกายภาพที่จะโจมตีเราอะเออ เราก็กดไอเทมชิ้นนี้สามารถแบบตอนเรา ulti อยู่อีกฝั่งจะตีเราไม่เข้านะครับ กายภาพนะจะตีเราไม่เข้า อืม แล้วก็ต่อมาเป็นเกราะพลังสิ่งนะครับ อันนี้ช่วยให้แบบตอนเรา ulti เราจะวิ่งเร็วกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็โล่อาทิน่าครับไว้กันพวกเวท เพราะว่าแบบเออเรามีแต่การกายภาพไง ถ้าแบบเจอเวทหนักๆ เดี๋ยวเราก็จะโดนจับทีเดียวแล้วเราจะตายเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมคอร์ส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ emblem นะครับ Emblem ของคอสผมจะใช้เป็น emblem นักฆ่านะครับผม ถ้าเล่นฟาร์มนะ อืม จะใช้ emblem นักฆ่า อัพ อัพวิ่งเร็ว อัพเจาะเกราะ แล้วก็ใช้ความสามารถที่สามนะฆ่าบ้าคลั่งก็คือฆ่าศัตรูแล้วได้รับพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ได้รับความเร็วเคลื่อนที่นะ ผมจะใช้อันนี้นะครับผม เพราะว่าคอสมันดูดเลือดไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วแหละ เพราะเราไม่ได้ออกดูดเลือดใหญ่อะไรเงี้ย อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าแบบตัวนี้เล่นประมาณไหนนะครับผม โอเค ไปกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่ะ หูฟังเด้งนะ อัพเป็นสกิลหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ออกเป็นรองเท้าอันเนี้ย เปลี่ยนป้อมก่อน เราแบบเราเกิดช้านะครับ คอสเนี่ยคือต้องต้องฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ เอาบูก่อนเลยครับ เพราะว่าคอสค่อนข้างเปลือง mana นะครับ เราพยายามเลี้ยง stack ไว้นะฮะ เลี้ยง stack ไว้ให้ได้สิบ stack เรื่อยๆ เราจะได้แบบยิงเร็วแล้วก็เคลื่อนที่เร็วนะ ต้นเกมเราไม่ค่อยเก่งนะครับ คอสเนี่ย เราต้องแบบรอ late หน่อยอะ อย่าอย่าให้ skill หนึ่งขาดนะฮะ
報酬をくれる人のために働く。簡単なことだ。
เดี๋ยวเราเตียวตังเลย จริงๆคอสช่วงต้นเกมอ่ะมันเอาเต่ายังไม่ค่อยได้นะฮะ แต่ว่านี้เราน่าจะเอาได้นะ เราได้ฟาร์มฟรีไง ถ้าแบบคอสได้ฟาร์มฟรีเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะครับ อืม ไม่ถึง เกือบแตก เดี๋ยวเรารอแบบได้ไอเทมสองชิ้นนะครับ คอร์ดเนี่ยได้ดาบดำอันนี้แล้วก็ได้กระบองศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับ ถึงจะแบบเก่งนะ คือแบบลำทีเดียวแบบอยู่ฝั่งแทบ ร่วงอะ่ะ บอกเลย ฟาร์มไปก่อนครับ ถ้าเราไม่โดนกดช่วงต้นเกมเนี่ย เราแบบเกิดแน่นอนครับ ยังไงก็เกิดอะ แต่ว่าคอร์สมันค่อนข้างเกิดช้านะครับ ขโมยบัฟ <coughs> ขโมย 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 อ้าว จอห์นสัน ใจเย็น
ハロー。
เดี๋ยวส
ドドがお前のことダサいって。俺も同意見だ。
ิ <laughs>
俺とドドはい
เฮ้ย เพื่อนบัฟเรา
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれればな。
โอ้โห โดนเพื่อนแย่งบัฟไปเสย เราลำเคลียร์คีปนะครับ
ハロー。ドドがお前のことダサいって言ってるよ。
คือแบบเต่าก็เอาให้แล้วยังจะแย่งบัฟกันอีกเนาะ
俺も同意見。
ใส่ขอบ
出ればな。
ถ้าเราไม่มีบูนี่ค่อนข้างเล่นยากนะ เพราะว่ามันเปลืองมานานะ
金をもらえれば仕事する。貸し借りなしだ。
หาบูตรงนี้ดิ เอ้ย มีอยู่
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれれば。
ยิงฟรี ยิงฟรี เดี๋ยวรอเราได้กระบองศักดิ์สิทธิ์อีกชั้นชิ้นหนึ่งนะ
報酬をくれる人のために働く。簡単なことだ。ハロー。ドドがお前のことダサいって言ってるよ。俺も同意見だ。
รู้เรื่อง ฮันนอ มีการ เดี๋ยวเราไปไปปุ๊บแล้วเราดูดแล้วเราลำได้นะครับ เนี่ยเราดูดก่อนได้นะ เห็นไหมอันตีเราเริ่มแรงแล้ว
中途半端。
วิ่ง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 ต้องวิ่งแล้ว สวย
抜け出せるぜ。
ต่อมาออกเป็นการเวทก่อนเลยนะฮะ
報酬をくれる人のために働く。簡単なことだ。
อีกฝั่งเวทเยอะนะ เราค่อนข้างรวยแล้วนะตอนเนี้ย
金をもらえれば仕事する。貸し借りなしだ。
โอ้ย สวย
ちょっと見せて。
เอ้ย โอ้โห คนอื่นเยอะแยะ ทำไมมาตันเราเนี่ยเพื่อน
すごい値打ちがあるぜ。こいつらをちゃんと
นี่ไง ดูดไปดิ
Your team destroyed a turret.
เห็นปะ เรา เราจะวิ่งเร็วมากนะครับ ถ้าแบบสแต็กเราสิบนะ
ちょっと見せて。
ยิง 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 เราไม่ต้องแบบรออันติอย่างเดียวก็ได้นะฮะ ดูดิ <laughs> สแต็กไอเทมข้างล่างเราแบบ อื้อหือ ขึ้นมาแบบมหาศาลมาก
そろそろ帰ってみようかな。
เดี๋ยวเรารอตรงนู้นนะ ดูดสแต็กแล้วก็ค่อยไปครับ ไปปุ๊บ แล้วเราก็ลำนะครับผม แตกหมดอะบอกเลย
絶体絶命の窮地？俺だったら簡単に抜け出せるぜ。
You destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
อุ้ยโอเดต โอเดตไม่ทันได้อันตินะ แตกก่อน คอร์สเนี่ยมัน มันจะลำไม่ตายทีเดียวครับ มันจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ
金をもらえれば仕事する。貸し借りなし。
Turret.
黄金もいいが、俺はダイヤの方がもっ
Destroy the team destroyed a turret.
เอ้ย โดนเฉย ดูดก่อน เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้าครับ เข้าจังหวะนี้ครับ เราต้องอย่า อย่า อย่าเข้าไปโดนก่อนเพื่อนนะ
中途半端は嫌いなんだ。
โอเค เดี๋ยวไปเอาบัฟเอาอะไรต่ออะ
絶体絶命の窮地？
อ่า ยึกยึกยึก มียึกเล็กน้อยถึงปานกลาง
仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれればな。
โอเค ตอนโอเดตเขาอันตีอยู่เราลำไม่เข้านะ ยิง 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 อีกตัวหนึ่งนะ หาคลิป หาคลิป อืม เอาไม่ได้นะครับ มีคนเข้านะ
俺だったら簡単に抜け出せるぜ。
คีปคีป เดี๋ยวรออันติโอเดตเขาหมดก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เออแตก เอาหน้าถูไปดีจังหวะเนี้ย โอเค ต้องไล่บัฟใหม่แล้วนะ คาจาน่าจะเอาบูตรงนู้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาบูฝั่งเราก็ได้ครับ เห็นไหมเวลาเราเรายิงเนี่ยแบบ อืมเห็นไหม damage damage มันจะเด้งแบบหลายทีนะครับ ซึ่งคอร์สคอร์สเนี่ยคือโดน nerf ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนเนี้ย คือมันไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แต่ก็ยังเก่งอยู่นะ
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。
เป็นฮีโร่ที่แบบไว้ใช้ไต่ rank อ้าว
報酬を用意してくれる。
อ้าว เดี๋ยว เน็ต ฮัลโหลเพื่อน เน็ต โอเค เน็ตหายนะฮะเมื่อกี้ เราต้องเอาคืนในตัวนู้นซะบ้างนะ
報酬をくれる人のために働く。簡単なことだ。絶命の窮地？俺だったら簡単に抜け出せる。
มาดิ ดูด ดูด ดูดสู้กันเปล่า อ้าว เน็ต เป็นอะไรอีกเนี่ย ฮัลโหล เน็ตหายนะฮะ อ้าว เรียบร้อย แตกเสย อ้าว สรุปว่าก็คือ เน็ตหลุดนะครับผม ก็คือค้าง เซิร์ฟน่าจะล่มนะครับ ตาเนี้ย โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่นะ
俺はダイヤの方がもっと好きだな。
แล้วฝั่งเขาไม่เป็นอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาหลอดแล้วจบดีกว่าครับ แบบนี้ไม่ดีแน่ เน็ตค้าง เซิร์ฟเน่า เซิร์ฟเน่า
報酬をくれる人のために働く。
เดี๋ยวหลอดเลยดีกว่าครับ เราโซโล่หลอดสบายอยู่แล้วนะครับ ดูดูเดี๋ยว damage แบบถึงจะ damage น้อยก็จริงแต่ว่ามันเยอะไง มันมันออก damage หลายครั้งนะครับ อีกฝั่งตายหมดยังเนี่ย ว่าจะไปเอาบูก่อนนะ แต่ไม่ต้องละ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนเลยแล้วกัน โอเค จอห์นสันมา
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれ。
มานาเราน้อยนะฮะ <coughs> อืม เสียงแหบเลย เน็ตหลุดทีหนึ่ง นี่ไงแทงเราไงอะ เจาะแทงทะลุผุพังหมดอะบอกเลย เพื่อนยืนค้ำให้อยู่นะ เพื่อนเหลือเลือดนิดเดียว
俺とドドはいつでも仕事を受けるぜ。報酬を用意してくれよ。
อืม ไม่ตายนะฮะ ยิงป้อมเลยละกัน จะได้จบ โอเค ก็โอเคครับเพื่อนๆ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ <laughs> สำหรับคอร์ส ก็คือเมื่อกี้เน็ตหลุดไปรอบหนึ่งนะครับ เน็ตค้างนะ อืม ก็น่าจะเป็นที่เซิร์ฟนะครับ ไม่ ไม่น่า ไม่ ไม่น่าจะใช่เน็ตนะ ผมก็นึกว่าเป็นที่เน็ต แต่ว่าเพื่อนเราคนอื่นในเกมก็เป็นด้วยไง อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคอร์ส ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม จะพันซับแล้วฝากหน่อยนะเพื่อนๆ ฝากแชร์หน่อยนิดนึง โอเคครับ บ๊ายบายครับ